แล้วก็วันนี้ขอขอบคุณนะครับคุณพอคุณจิ๊บนะครับที่ให้โอกาสผม มายืนบนเวทีอย่างนี้ตบมือดังๆให้สองท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ผมมิตรไฝทองครับ23 ปีเป็นนักสร้างเครือข่ายอย่างเดียวด้วยอาชีพ ของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะครับ เริ่มทำวันที่ 10 พฤษภาคม 2535 บางคนยังไม่เกิดนะ5 ปี 3 เดือนด้วยความมุ่งมั่นนะครับก็เป็นผู้ใหญ่ระดับเพชรแล้วก็ยืดเลยครับ และใช้ชีวิตมาตลอด เกือบ20 ปี ตีกอล์ฟบ้างเที่ยวบ้างนะครับแล้วก็ไปท่องเที่ยวกับธุรกิจเดิมเนี่ยมากกว่า5 ทวีป หลายเมืองหลายประเทศนะครับ วันที่เราก็คือวันที่ 10 พฤษภาคม 2558 นี่23 ปีเต็มนะครับ23 ปีเต็มที่ผมใช้ชีวิต กับ ธุรกิจเครือข่ายเนี่ย ในนี้ผมเชื่อหลายคนเคยสัมผัสเครือข่ายมาก่อนนะ ผมเองอยู่มา 23 ปีด้วยตำแหน่ง diamond ตอน 5 ปีแรกนะครับ ปี 2540 เนี่ยผมเป็น diamond และ emerald ในเดือนเดียวกันห่างกันแค่ 2 วันเอง เพราะฉะนั้นเมื่อผมมี passive income มาตั้งแต่ 40 แล้วเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี 38 แล้วเนี่ย ปี 38 ผมมี passive income มาแสนกว่าบาทนะครับพอ 40 เนี่ย 200,000 กว่าเนี่ย ฟองสบู่แตกผมไม่ต้องทำอะไรผมก็อยู่ได้สบายนะครับ ผมซื้อรถเปลี่ยนรถในธุรกิจเดิมก็10 กว่าคันก็ใช้ชีวิตได้ไม่ต้อง ยุ่งยากนะครับ แล้วก็พูดมาเยอะมาก หลายเวทีมาก ผมคิดว่าผมไม่ทำอะไรแล้วผมน่าจะจบด้วยอาชีพสุดท้ายก็คือธุรกิจแอมเวย์แล้วนะตอนนั้น แต่โชคดีครับสามสาวสามโคกที่มาใจกล้ามากนะครับ เขาบอกว่าเป็นบุคคลที่เดินเข้าป่าช้าไม่กลัวผีนะครับแรงด้วยเจ้าเปลว นะครับก็เรียกว่าภาษาใต้บ้านผมนะครับ สามคนนี้ไม่สนใจเลยนะครับป.4 คนหนึ่งป.6 คนหนึ่งป.ตรีคนหนึ่ง ท่านก็เห็นแล้วพี่สำราญนะครับ แกเปิดทวิตแล้วแกปิดไม่ลงนะครับ แกพูดของแกอย่างเดียวแกมั่นใจอย่างเดียวว่าเจอเน็ตดีอย่างนั้น ทีมแกดีอย่างนั้นแกโปรโมท เจอเน็ตดีไอคอนแล้วก็ทีม อย่างมุ่งมั่นนะครับผมนั่งฟังผมก็23 ปีในเครือข่ายท่านนึกว่าผมจะสปอนเซอร์คนมามากกว่า10,000 คนเนี่ย ผมเขียนแผนในธุรกิจเดิมเนี่ยนะครับก่อนเป็นเพชรเนี่ย 1,200 กว่าแผนด้วยการสถิติผมเขียนมา ผมโชว์แผนเนี่ยในรอบ5 ปีเนี่ย 1,200 กว่าแผนและท่านนึกภาพว่าหลังจากผมเป็น diamond มาแล้ว23 ปีทั้งหมดเนี่ยท่านว่าผมโชว์แผนมาเท่าไหร่ แต่วันที่พี่สำราญมานั่งโชว์แผนผมเนี่ย แกเปิด iPad ก็ไม่ถูกหรอกครับ แต่มั่วไปมั่วมาพอทำอะไรไม่ได้แกบอกน้องไมเคิลรู้มาก อย่างนี้เลยน้องแอนนี่น้องไมเคิลตอบได้ทุกอย่างแต่ก็โปรโมทให้ไมเคิลผมก็ไม่รู้ไมเคิลคือใคร ไม่รู้จักกันด้วยนะครับแล้วก็คุณอ้อเนี่ยที่เป็นเพื่อนผมเนี่ยก็ นัดผมมากินข้าว สุดท้ายผมเลี้ยงกาแฟด้วยว่า นะครับ นั่งยิ้มอย่างเดียว แกไม่พูดเลยนะครับแกก็นั่งยิ้ม มีเวลาพี่สำราญ พูดไปแกก็ตอบมาคำที่เหลือก็พี่น้อยนะครับ ถ้าท่านได้ฟังพี่น้อยพาราโดลูกใหญ่เนี่ยแกตื่นเต้นอย่างเดียวผมไม่รู้ว่าแกพูด ตบมือดังๆให้พี่ครั้งหนึ่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ ท่านไม่ต้องกลัวแล้วถ้าสามสาวนี้สปอนเซอร์ Diamond ได้ท่านเอาเลือกเจอเน็ตแล้วก็ดีไอคอนไปสปอนเซอร์ใครก็ได้ ไม่ต้องถามนะครับว่าสปอนเซอร์คนแอมเวย์อย่างไรไม่ต้องถามว่าสปอนเซอร์คนเครือข่ายอย่างอื่นยังไงท่านมั่นใจอย่างเดียวว่าเจอเน็ตยุคนี้ มันคือไอโฟนครับ เครือข่ายบางตัวที่เกิดขึ้นมานานแล้วมันคือโนเกียครับท่านกลัวอะไร ผมรู้นะครับว่าศักยภาพของธุรกิจนี้หลังจากผมเข้ามาเรียนรู้อยู่ 2-3 เดือนเนี่ย ผมรู้เลยว่าเจเน็ตตอบโจทย์สามารถทำให้ผมมีรายได้7 หลัก 8 หลักได้ในอีกไม่เกิน 3-4-5 ปีข้างหน้านี้ ถ้าผมอยู่ที่เดิม7 หลักเนี่ยผมว่ายากนะครับ6 หลักเนี่ยเหนื่อยนะ7 หลักเนี่ยผมว่ายากมาก ผมเลยตัดสินใจผมคิดเป็นครับ ผมยังมีความฝันอยู่ครับ ผมตัดสินใจวันนั้นผมใช้เวลา6 เดือน หลังจากผมได้ดูข้อมูลอยู่ประมาณ2 เดือนผมจับมือพี่ชายเอพี่กำไมซึ่งเป็น buddy และเป็น upline ที่น่ารักตบมือดังๆให้คู่นี้ครั้งหนึ่งครับ จับมือมาด้วยกันผมบอกพี่จิตไม่ต้องไปเครือข่ายอื่นหรอกเรา ตอบทุกคนต่อจากนี้ไปว่าเราทำธุรกิจ ที่มีเจอเน็ตเป็น partner เรา 100% พี่ ผมคิดมากกว่าคนในห้องนี้ 2,000 คนเยอะมากเพราะผมทำธุรกิจเครือข่ายมา 23 ปีอยู่ในตำแหน่ง Diamond ครับ ผมเชื่อว่าในนี้ไม่มีใครที่มาจากตำแหน่ง Diamond แบบผมหรอกครับแล้วไม่เคยทำเครือข่ายที่ยึดเป็นอาชีพมา 23 ปีแบบผมหรอกครับ วันนี้ผมขึ้นมายืนยันว่าที่นี่แหละครับถูกต้องแล้ว ท่านจำไว้นะครับถ้าปลูกพืชวันนี้ถ้าดินดี สภาพอากาศที่ถูกต้องเม็ดพันธุ์ดีคนดูแลดีเจริญงอกงามแน่นอน เจนิดวันนี้เป็น พื้นดินที่ดีมากอุดมสมบูรณ์มาก สภาพสิ่งแวดล้อมวันนี้ดีมาก คนดูแลทีมเดียวก็ดีไหมครับ ถ้าเราเป็นคนที่มีความฝันท่านโตแน่นอนครับ ท่านใช้เครื่องมือให้ถูกต้องนะครับเรียนรู้ก่อนว่าเราใช้เครื่องมือนี้อย่างไรกลับมาที่ดีไอคอนครับดีไอคอนเป็นโรงเรียนพัฒนาคุณให้เป็นผู้นำที่จะเอาไปสร้างเครือข่าย ได้มีเครือข่ายที่ยิ่งใหญ่ไปทั่วโลก วันนี้พวกเราทั้งหมดขอตบมือดังๆให้ผู้นำทั้งหมดที่เป็นต้นแบบในดีไอคอนทั้งหมดครับ และสิ่งที่สำคัญนะครับผมขอขอบคุณน้องแอนนี่ไมเคิลเป็นโค้ชที่ทำให้ผมเติบโตมาในวันนี้วันนี้ผลลัพธ์ทั้งหมดผมมีรายได้มากกว่า 800,000 ใน 6 เดือน ผมทำผมไม่รู้นะครับว่ารายได้มาเท่าไหร่ขนาดรายได้วันทางคนนั้นมา 2,000 ผมยังไม่รู้เลย ตอนนี้ผมสร้างผลลัพธ์มี downline ชูตูเปิดชูตูสักบาททั้งหมด15 ล้านเดือนที่ผ่านมา มีคนผ่านทริปเมดิเตอร์เรเนียนนะครับเกือบ30 ชีวิตครับ ผมทำเหมือนกับการตัดสินใจกระโดดตึกครับขาหลุดออกจากขอบตึกแล้วยังไงก็ตายแน่นอนวันนี้ตัดสินใจแล้วลาออกจากเรียนแล้วสำเร็จมากกว่าไดมอนด์แน่นอนครับสวัสดีครับ